เมื่อวานนี้ตอนกลับจากพารากอนเดินผ่านสกายวอล์กเชื่อมมาทางเกสรวิลเลจเป็นทางผ่านกลับบ้านนะคะ เหลือบไปเห็นบูธสกองก็เลยอยากแวะดมกลิ่นที่เพิ่งได้รางวัลเวทีระดับโลกมาไม่นาน นั่นก็คือกลิ่นแรก Mekha Aranya หรือ Mekha Aranya นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้ inspiration มาจากขวดเดิมที่เป็นน้อง Mhom แต่ปรากฏว่าพอ test บนกระดาษเนี่ยกลิ่นเขาไปคนละโทนเลยค่ะ Mekha Aranya เนี่ยเป็นโทน honey leather ที่เปิดบนกระดาษเป็นน้ำผึ้งค่อนข้างข้นเกือบหนืดแต่ไม่หนืด ตามมาด้วยหนังที่ค่อนข้างแน่น แต่ก็หรูค่ะ แน่นและเข้มประมาณหนึ่งเลย แล้วพอ dry down สักพักก็จะเจอ osmanthus ก็ก็ต้องวงเล็บไว้ว่ายังไม่ยังไม่ได้กล้าลงผิว เพราะว่าขากลับอะฉีดไปแล้วเต็มตัวหลายกลิ่น แบรนด์ยุโรปนะ อืม แต่พอเอากระดาษกลับมาบ้านมาดม base note ที่เหลือตกค้างไว้วันนี้ หอมกลิ่น osmanthus powdery musky แบบว่า หอมอะน่าจะเป็นกลิ่นที่ขึ้นอยู่กับผิวคน ฉีดลงผิวอาจจะเป็นโทนที่แตกต่างกันไปก็ได้ค่ะ แต่มันคนละเรื่องกับ Mhom เดิมที่เป็นโทน gourmand โทน marshmallow Killer Love Don't Be Shy คือคนละเรื่องเลย ไม่ใช่หวานไม่ใช่กลิ่นแบบนั้นเลย แล้วก็แวะดูกลิ่น Nari Vimala ค่ะ อันนี้คือเลียนแบบกล้วยบดชีได้เหมือนมาก มีความ coconut milk กะทิที่ราดลงบน กล้วยที่เคี่ยวจนเปื่อยสุก หวานค่ะ Dry down บนกระดาษข้ามวันเป็นโทนวานิลา praline gourmand หวาน